คลิปนี้ขอแชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะทำโต๊ะปลูกผักอิฐบล็อกกระเบื้องมือสองแล้วก็เหล็กแปรสำเร็จรูปเดิมเนี่ยโต๊ะปลูกผักของเหมียวหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะจะใช้เป็นอิฐบล็อกแล้วก็เหล็กกล่องซึ่งมันจะวางกล่องโฟมได้เต็มที่เนี่ยก็แค่สิบสี่กล่องแถวเดียวเหมียวก็ไปเห็นไอเดียของพี่ๆหลายคนเขาใช้กระเบื้องมาเสริมก็จะทำให้วางกล่องโฟมได้มากขึ้นก็เปลี่ยนเหล็กกล่องเป็นเหล็กแปรสำเร็จรูปซึ่งราคาถูกกว่าที่
จาก แต่ ค่ะ ซึ่ง ทีนี้ มัน แล้ว และ
Amazing กว่านั้นก็คือใช้ขาอิฐบล็อกเนี่ยแค่ห้าขาเท่านั้นต่อหนึ่งข้างเท่ากับว่าหนึ่งโต๊ะจะมีแค่สิบขาเห็นแบบนั้นก็เอาด้วยเลยค่ะเพราะว่าเห็นพี่ๆเขาทำออกมาแล้วใช้งานกันได้จริงสิ่งหนึ่งเลยที่เหมียวทำไม่เหมือนเขาก็คือพื้นที่ของบ้านเหมียวเนี่ยมันลาดเอียงมากทุกคนบนนู้นน่ะเป็นเนินสูงเลยค่ะทุกคนแล้วก็เอียงลงมาเรื่อยๆซึ่งเหมียวทำเองอะนะไม่ได้มีกำลังมากพอจะไปปรับพื้นที่ให้เสมอได้ทั้งแถวคิดว่าถ้ามันเอียงเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยหาอะไรมาเสริมก็พอพอผ่านไปสองวันก็ทำเสร็จเรียบร้อยจ้าดีใจมากกล่องโฟมชุดแรกขึ้นไปวางได้แค่สามกล่องเท่านั้นแหละได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กหลายแก๊กเลยนะทุกคนจากนั้นก็โป๊ะกระเบื้องแตกจ้าก้มดูถึงได้รู้ว่าเหล็กแปรสำเร็จรูปของเราเนี่ยงอลงมาเลยค่ะตรงช่วงระหว่างขาก็คือที่ทำมาหกโต๊ะทั้งสองวันเนี่ยรื้อทำใหม่หมดเลยค่ะเสริมขาเข้าไปเป็นข้างละเจ็ดขา
เท่า พอ แต่ คือ ข้าง ซึ่ง ก็ ก็ ทีนี้ พอยก ก็ได้ หลัง พอ สรุป ทีนี้
หลังจากนั้นเหมียวก็ลองยกกล่องโฟมขึ้นไปวางใหม่ใส่น้ำให้เต็มกล่องก็ดูเหมือนจะโอเคนะไม่ได้มีการถล่มหรือว่าล้มลงมาจะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนเมื่อวานน่ะทุกคนตลอดเวลาเลยค่ะเหมียวก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าเป็นเพราะสิ่งนี้เหมียวก็คิดน้อยไปหน่อยจริงๆแหละทุกคนเหมียวอ่ะไปเอาเศษโฟมที่เจาะรูถ้วยมารองไว้สำหรับตรงที่ไม่เสมอคิดไว้อยู่แหละว่ามันน่าจะต้องยุบบ้างไม่ถึงว่าบางอันน่ะมันแบนจนไม่เหลือสภาพโฟมเลยทุกคนเนี้ยแหละความไม่เสมอมันทำให้เหล็กแอ่นแล้วก็โค้งงอลงมาคิดใหญ่เลยค่ะจะเอายังไงต่อดีเนี่ยเป็นสาเหตุที่เหมียวหายไปเกือบอาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปใดๆเลย
เช้ามา แต่มัน ทีเนี้ย นี้ คือคน ปลูก ก็ แต่นึก ตรง นี้ก็ เนี่ย ไปผจญภัยมาค่ะ
แต่สุดท้ายนะเหมียวก็ปิ๊งไอเดียว่าไม้คิดได้แล้วก็ขับรถไปร้านขายไม้เลยไปได้เป็นไม้ตัวนี้มาค่ะที่ร้านเนี่ยเขาขายอยู่กิโลละแปดบาทจริงๆเป็นท่อนยาวนะเหมียวเอามาตัดอีกทีแล้วก็ตรงไหนที่ไม่เอียงมากก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะแปดสิบบาทมีสิบท่อนเอามาตัดเองเหมือนกันค่ะที่มีปัญหาเยอะๆก็จะมีอยู่แค่สองตัวนี้แหละค่ะก็นิดหน่อยเบ็ดเสร็จก็คือใช้เวลาทำโต๊ะหกตัวไปทั้งหมดสี่วันหน้าเนี่ยถ้าได้มีขยายเพิ่มอีกทีนี้รู้แล้วค่ะยังไงก็จะใช้เหล็กกล่องเหมือนเดิมเพราะว่าแข็งแรงกว่ารอบนี้หลังจากที่รองไม้เข้าไปแล้วก็โอเคแล้วค่ะใช้ได้มีเสียงแก๊กแก๊กใดๆแชร์ไว้เป็นประสบการณ์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะทำโต๊ะปลูกผักนะคะ
พอ แล้วก็ไป ซึ่งจริงๆที มัดละ โต๊ะที่ ที่เหลือ สรุป รอบ ส่วนรอบ ไม่ ก็ ค่ะ